จริงๆก็อยากจะเป็นตัวแทนแล้วกันนะครับที่อยากจะมาแชร์ให้พี่น้องฟังว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้มีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้างก็ วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาก็คือวันวันศุกร์ศุกร์เสาร์ที่ผ่านมานะครับเราก็ได้มีโอกาสได้จัด WAM Team Night ขึ้นแล้วก็ได้มานมัสการด้วยกันแล้วก็ของวันเสาร์เนี่ยเราเราได้จัดอของอบรมนมัสการนะครับก็คือเป็น Worship Training ก็มีพี่น้องจากหลายที่นะครับที่เป็นทีมนมัสการแล้วก็เป็นทีม WAM เป็นทีมทั้งสื่อทั้ง media ทั้งอะไรเงี้ยในในในกลุ่มของคริสตจักรของเราได้ได้มาร่วมกับเรานะครับ ตั้งแต่วันศุกร์ก็อยากจะแชร์ให้พี่น้องฟังว่า หลายๆหลายๆกลุ่มหลายๆทีมที่มาร่วมเนี่ยเราได้รับการฟื้นฟูผ่านการนมัสการด้วยกันซึ่ง ศุกร์นั้นเนี่ยเราก็ได้นมัสการพระเจ้าด้วยกันตรงตรงที่คริสตจักรของเราตรงนี้นะครับก็ ผมก็สังเกตเห็นว่าพี่น้องหลายๆคนเนี่ยพระเจ้าแตะต้องใจแล้วก็ เห็นพระเจ้าเคลื่อนนะครับเห็นพระเจ้าเคลื่อนใจหลายๆคนเห็นพระเจ้ารื้อฟื้นฟูจิตใจหลายๆคนแล้วก็หลายๆคนที่อาจจะรู้สึกว่าอ่อนกำลังมานานหรืออะไรเงี้ยก็ได้รับการรื้อฟื้นกลับไปแล้วก็ ที่อัศจรรย์วันนั้นก็คือว่า เราได้เห็นผมเห็นประมาณ หกถึงเจ็ด คนนะครับที่เขาได้รับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งวันนั้นพระเจ้าก็เคลื่อนนะครับซึ่งจริงๆกลางคืนของวันศุกร์เนี่ยเราก็ได้วางวางโปรแกรมไว้อีกแบบนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าปรากฏว่า พระเจ้าก็เคลื่อนแล้วก็พระเจ้าก็ให้เราได้ ไม่ไม่ต้องตามโปรแกรมนะครับก็จะเห็นว่าบรรยากาศก็พระเจ้าก็พูดในใจก็มีพี่น้องหลายคนออกมาเผยพระวจนะพี่น้องหลายคนออกมาเคลื่อนว่าพระเจ้าพูดอะไรด้วยก็มาแชร์ให้พี่น้องที่นมัสการพระเจ้าฟังเห็นหลายๆคนได้กลับใจเห็นหลายๆคนได้เริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะครับซึ่งก็ขอบคุณพระเจ้าว่าทีมนมัสการหรือว่าทีมที่มาร่วมกันเนี่ยได้รับการฟื้นฟูใจกลับไปแล้วก็วันเสาร์ครับวันเสาร์เราก็ได้อบรมทีมนมัสการเกิดขึ้นก็หลายๆคนเนี่ย ก็ตั้งใจที่จะมาอบรมเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จัดกิจกรรมอย่างนี้มานานนะครับก็ตอนเช้าเราอบรมเป็นผู้นำนมัสการนะครับแล้วก็ตอนบ่ายเราอบรมทีมนมัสการซึ่งตอนเช้าก็เห็น ผู้นำนมัสการหลายๆคนเงี้ยครับก็ได้ได้ได้เข้าใจแล้วก็ได้เห็นภาพแนวกว้างมากขึ้นในการที่จะกลับไปพัฒนาการนมัสการในคริสตจักรนะครับแล้วก็ตอนบ่ายก็ทีมนมัสการที่อยู่ด้วยกับเราก็หลายๆคนก็ เห็นถึงสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับเขาก็ตั้งใจที่จะกลับไปนะครับแล้วก็วันอาทิตย์นะครับอาจารย์ทอดก็อาจารย์หนึ่งก็ได้อยู่ร่วมนมัสการกับเราแล้วก็เราก็เห็นว่าอาจารย์ทอดได้อธิษฐานเผื่อพี่น้องหลายๆท่านใช่ไหมครับวันอาทิตย์ก็ผมก็สังเกตเห็นก็มี แม่คนนึงใช่ไหมครับผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรเห็นอาจารย์ทอดได้อธิษฐานเผื่อตอนตอนเริ่มเลิกรอบอะไรเงี้ยก็เห็นว่าพระเจ้ารักษาขาที่เจ็บก็หายนะครับซึ่งขอบคุณพระเจ้าที่กิจกรรมที่เกิดขึ้นผมเห็นหลายๆคนที่กลับไปแล้วก็ feedback กลับมาเขาก็ให้ประเมินกลับมาว่าพระเจ้าทำการหลายๆอย่างที่กลับไปแล้วก็มีใจที่อยากจะกลับไปทำ ทำรอบแล้วก็ให้คริสตจักรของเขาในเห็นการฟื้นฟูนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าเราจะเห็นการฟื้นฟูเกิดขึ้นในทีมนมัสการหลายๆทีมที่มาร่วมกับเรานะครับทั้งแม่สายนะครับแม่จัน เชียงแสนนะครับแล้วก็พานแล้วก็มีแม่อายนะครับที่มาร่วมกับเราด้วยนะครับก็เห็นพี่น้องกลับไปแล้วก็เออฟื้นฟูแล้วก็แบบมีกำลังเกิดขึ้นมากมายนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่เกิดกิจกรรมนี้ขึ้นนะครับเอเมนครับ